안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง BABYMONSTER BABE ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆของเบมอนให้กับแฟนมอนทุกคนได้ติดตามกันนะครับ ขอเริ่มที่เรื่องนี้กันเลยดีกว่า Cheat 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 นั่นเองนะครับ ตอนนี้ Cheat อยู่ในอันดับที่ สี่ ของ K-pop นะครับ เป็นเพลง K-pop ที่มียอด stream เนี่ยสูงที่สุดมากที่สุดบน Spotify Global ในวันที่ ยี่สิบ เดือนเมษายนที่ผ่านมา ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่น่ายินดีมากๆเลยนะครับ ใน Top ห้า เนี่ยก็จะมีเพลงที่ดังๆ มากมายหลายเพลงไม่ว่าจะเป็นอันดับหนึ่ง Magnetic นะครับของเพื่อนร่วมเจน อันดับที่ สอง One of the Girls นะครับ อันดับที่ สาม คือ Seven อันดับที่ สี่ Cheat และอันดับที่ ห้า คือ Like Crazy BABYMONSTER ของเราเนี่ยปังในบ้านมากแล้วในตอนนี้นอกบ้านก็ปังไม่แพ้กัน วันนี้ใครยังไม่ได้ stream นะครับเบมอนในเพลง Cheat รวมไปถึงเพลงอื่นๆเนี่ยสามารถเข้าไป stream กันได้เลยบน Spotify ไปฟังกันเยอะๆนะครับ สร้างยอด engage สร้างยอด stream ให้กับ BABYMONSTER กันไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเกี่ยวกับเบมอนเราต้องหนับหนุนหนับหนุน อีกเรื่องหนึ่งที่จะมาอัปเดตกันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับแฟนมีตที่ประเทศไทยนั่นเองนะครับ ตอนนี้ประกาศออกมาทุกอย่างแล้วราคาผังคอน แฟนไทยก็ตื่นเต้นสุดๆไปเลยนะครับ เตรียมพร้อมวอร์มนิ้วรอจะกดบัตรจะกดบัตรจะไปเจอเบมอนกันให้ได้ แต่ว่าฝั่งใกล้เคียงประเทศไทยเองเนี่ยก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับ ในเมื่อเบมอนเนี่ยไม่ได้ไปทุกประเทศทั่วโลก ในเมื่ออยู่ใกล้ไทย ดังนั้นฉันก็จะไปให้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็มีการออกมาพูดถึงจากทางแฟนๆต่างประเทศที่บอกว่าจะบินมาที่ไทย เพื่อที่จะมาดู BABYMONSTER กับงานแฟนมีตในครั้งนี้นั่นเอง เอาแล้วละสินะครับทุกคนตอนนี้สงครามกดบัตรของ BABYMONSTER เริ่มขึ้นเป็นครั้งแรกหลังจากที่เดบิวต์อย่างเป็นทางการ แฟนไทยจะได้เจอเบมอนกันครบไหม เราจะต้องสู้กับใครกี่ประเทศกันบ้าง รอติดตามกันเราเชื่อว่าสงครามครั้งนี้ BABYMONSTER จะต้องดีใจแน่นอนที่คนทั่วโลกนั้นอยากจะเจอกันขนาดนี้ ประเทศไหนบินมาไทยได้ และเราเชื่อว่าเขามาแน่นอนนะครับ ดังนั้นม่อนไทยทุกคนแฟนม่อนไทยทุกคนอย่ายอมนะครับ เราจะต้องวอร์มกันไว้ให้ดี เตรียมกันไว้ทุกช่องทาง เน็ตใครเร็วก็รีบๆกดกันเลยนะครับ หรือว่าใครจะฝากกดจะอะไรยังไงเนี่ย เช็คให้ดีช่วงนี้มิจจี้เขาเยอะเหมือนกันนะครับ ระวังตัวกันด้วย เงินหายาก ดังนั้นพยายามเช็คให้ละเอียดนะครับ คลิปนี้เราไปมาชวนเมาส์มอยพูดคุยกันเพียงเท่านี้แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ อันยัง